สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนแคปรันของเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิกันนะครับ อาการนี้คือคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน พัดลม blower ฝั่งที่เป็นคอยล์เย็นนั้นยังทำงานอยู่นะครับ วิธีการก็มาตรวจสอบดูว่าแคปรันตัวนี้มีขนาดค่าการเก็บประจุอยู่ที่เท่าไหร่ เหมือนกับตัวนี้ครับ อยู่ที่ สี่สิบ ไมโครฟาราด เราก็สามารถไปซื้อมาเปลี่ยนได้เลยครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ สบายๆ จากนั้นก็ติดตั้งอุปกรณ์เข้าที่เดิม ทำการเปิดใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆ สามารถทำเองได้ด้วยตนเองครับ